ໃຈສ່ຳໃດ?
100%.
100% อีกแล้ว 100% อีกแล้ว ระหว่างสีแดงกับสีเขียว เอาแบบหยัง?
ເອົາສີແດງ.
สีแดง มะนาวเหมือนเดิม อะ ลอง เอา โตก็อยู่ข้างหลังรุ่นๆ นะ จิกกล้องเลยว่าบ่ส้ม จิกกล้องเลย โอ้โห
ได้บ่ ได้บ่?
เห็นนำ เห็นนำ. ໂອ້ ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ ອະ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍดีครับ กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้นะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอิร์กก็สิพาไปเบิ่งการแข่งขันเนาะครับพี่น้อง การแข่งขันกินอันนั้นเนาะ กินบักขามเปรี้ยว แล้วก็กินมะเขือเทศเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ในหั้นมีเด็กน้อยเนาะครับพี่น้อง ที่ว่ากินแข่งขันเอาเงินเนาะครับพี่น้อง เอาเงินใบ 20 บาท แล้วก็ใบ 100 บาทเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ก่อนเข้ามา บ่าวเอิร์กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องยูทูบบ่าวเอิร์กนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง พร้อมแล้วเฮาไปฮับไปชมคลิปกันเนาะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ พร้อมแล้วเฮาไปฮับไปชมกันเลยครับ Let's go.
กราบสบายดีเนาะ พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสีบ้านสวนเนาะ มื้อนี้สิมาหยัง เพราะว่าเนื่องจากอันมาแต่ฝั่งไทยเนาะ มีแต่คนมาอันอยากได้เงินบาทว่า อยากได้เงินฝั่งไทยว่าเนาะ แบบนั้นนะ อันมันง่ายไปเนาะ คันสิเอาให้ซื่อๆ หรือว่าขอไปซื่อก็มันง่ายเกินไปเนาะ เพราะว่าอันเพื่อสิได้เงินมานี่ก็ทำงานลำบากยากเข็ญเนาะ <laughs> ก็ต้องมาพิสูจน์ว่าไผทนได้ที่สุดเนาะ มาทดสอบความแบบว่า ความทนทานของไผเนาะ อันนี้ก็อันเตรียมพร้อมไว้เลยเนาะ กติกาก็คือ นี่เนาะ มันมีส้มเนาะ ส้มมะขาม แล้วก็หมากนาวเนาะ มะนาวเนาะ แล้วก็มีอัน
เล่น
โอ้ อันนี้บ่ฮู้มันสิง่ายเกินไปบ่เนาะ หมากเล่นเนาะ นี่ มีสามอย่างเนาะ สามอย่างนี่ให้กินไปทีละขั้นตอน คันแบบว่าไผกิน <laughs> คันแบบว่าไผกินแบบว่าบ่ส้มเลยอะ ก็จะได้แบ่งอันสีแดงไปเนาะ คันสมมุติว่ามีการส้มเกิดขึ้น ก็ได้คือเก่า แต่จะได้แบ่งสีเขียวเนาะ เข้าใจกันเบิดเด้อ เข้าใจกติกากันเบิดแล้ว มื้อนี้ก็เฮามาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มคนแรก มา ຊື່หยังน้อ
ຊື່ນ້ອງມິວ.
ຊື່น้องมิว อายุจักปี เรียน
8.
อยู่ชั้นหยัง
ຊັ້ນ ປ.4.
เพิ่นว่าอายุ 8 ขวบเนาะ เรียนอยู่ชั้น ป.4 มั่นใจตัวเองส่ำใดมื้อนี้
100%.
ว้า 100% 100% นี่แบงค์หยัง แบงค์หยัง
เต็มร้อย
แบงค์สีแดง เพิ่นบอกว่า มั่นใจ 100% ต้องเอาสีแดงเนาะ มาเลยบัดนี้ สิกินตัวใดก่อนน้องมิว เพิ่นบอกว่าหมากนาว มะนาวเนาะ ตักเบิ่งใส่กันเด้อเนาะ
ค่ะ ไม่กินบ่
ไม่ กินเลย
กินตั้งแต่ว่า โอ้ย ได้ละ
หยำเลย นี่เบิ่งกล้องนะ จ้องกล้องด้วย
กินตั้งแต่ไม่ไปได้
หยำเลย อันนี้ อันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้กำลังใจอยู่ หยำเลย สู้ๆ เด้อ น้องมิวผ่านไปแล้ว เดี๋ยวนะ ดูกล้องด้วยนะ เพิ่นเบิ่งอยู่นะ
ไม่อื่นบ่ได้
เอ้า เมื่อกี้นี้มั่นใจ
มันกินบ่ได้ น้องใช่
เมื่อกี้นี้ยังบอกว่ามั่นใจ 100% เอ้า สู้ๆ ลองเบิ่ง
เออ บ่ได้เหรอ เนาะ
อ๋อ ยอมไปแล้วเนาะ เอา มาเอาเงิน ยอมไปแล้ว เอา ได้คือเก่า แต่ว่าจะได้เป็นแบงค์นี่เนาะ เพราะว่าขั้นตอนแรก <laughs> ขั้นตอนแรกบ่ผ่านเนาะ ขนาด 100%
บ่ได้
เอา มายืนก่อน มายืนก่อน อย่าเพิ่งไป เอา นี่เนาะ เอาได้ไป มา โดน เดี๋ยว ลงโทษก่อน โอ้ ต้องลงโทษเนาะ เพราะว่าบ่ผ่านนี่ มา นี่ เอาไป ไปต่อ ไปข้างหลัง ไปข้างหลัง ไปต่อ ไปต่อ นะ ถามก่อน คุณชื่ออะไรครับ
ຊື່ໃໝ່.
ชื่อใหม่ อายุกี่ปี อายุกี่ขวบ 11 ขวบ 11 ขวบ เรียนอยู่ ป.หยัง
ป.5.
เพิ่นบอกว่าเรียนอยู่ ป.5 แล้วเนาะ อันนี้มั่นใจส่ำใด
100%
100% อีกแล้ว 100% อีกแล้ว บ่ถึง 100 เลยบ่ ต้อง 100 เนาะ ระหว่างสีแดงกับสีเขียวเอาหยัง ต่อคิวเด้อ ต่อคิวเด้อ ระหว่างสีแดงกับสีเขียวเอาแบบหยัง
เอาสีแดง.
สีแดง เพิ่นว่าเนาะ มั่นใจ อันระหว่างอันนี้สิกินนี่ อันใดก่อน
นี่
มะนาวเหมือนเดิม อะ ลอง เอา โตกันอยู่ข้างหลังรุ่นๆ นะ จิกกล้องเลย ว่าบ่ส้ม จิกกล้องเลย โอ้โห
ได้บ่ได้บ่ เจอน้ำลายเหย
เห็นน้ำเห็นน้ำ โอ้เบิดแล้วเบิดแล้วอ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไปเลยเนาะ
ให้กินพริกทอดได้ไหม
อัน เนาะบางคลิปเพิ่นจะมีแค่ครั้งเดียวอันนี้มันง่ายไปเนาะคันว่าอันครั้งเดียวอันนี้มันมีสามเนาะอันนี้เพิ่นกินไปแล้วอันหมักนาวเนาะ อันที่สองจะเลือกเอาใด โอ้หมัก
หวาน
เอานิ่งๆนิ่งๆ โอ้
หวาน
รอดไหม เอ้ย เอ้ยดูกล้องนี่เมื่อกี้นะ
ก็ไม่ได้
เบิ่งกล้อง
ไม่กู เกมไหม
รอดบ่เมื่อกี้นี่ บดบ่ บ่ได้กระพริบติเมื่อกี้นะ ต่อไปมะขามมาเลือกเอาเลยมะขามเนาะต่อไปมะขาม มันต้องมีสามขั้นตอนเนาะขั้นตอนแรกมันง่ายเกินไป หาให้ พี่น้องอัน เป็นกรรมการช่วยกันเนาะว่า สมบ่ให้ไปต่อคิวละไปต่อคิวไปให้กำลังใจเพื่อนข้างหลัง เบิ่งเด้อเบิ่งช่วยกันนะ โอ้เขาไม่ส้มนะคะทุกคน
เขายอมแล้ว
เป็นยังไง มาดิไอ้100%นะมาเบิ่งอยู่
แบ่งแดงให้สองใบ
เมื่อกี้นี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อย
100ไอที่ไป
10% แต่ว่าบัว
เมื่อกี้นี้ได้จักเปอร์เซ็นต์
ร้อย
100ท้ายถิ่มแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ คืออ้าว แสดงว่าบ่ผ่านเลยเนาะเพราะว่าฮู้ก็กติกากันไปเบิดแล้วเนาะแต่ว่าก็จะได้คือเก่าแต่ว่าได้แบ่งเขียวเนาะอ้าว เพราะว่าบ่ผ่านกันตอนที่สามอ่ะมา
ว้าว
ลงโทษลงโทษ ต้องหน้าขาวเนาะนี่ ยิ้มฮุบฮุบไว้ปาก อ้าวไปต่อคิวข้างหลังไปต่อคิวข้างหลัง อันนี้มา ทีเด็ดเลยเนาะ ทีเด็ดของเฮามาถามก่อน อันนี้
50% ดอกไม้
เมื่อเรากินแล้ว
อันนี้ตัวน้อยสุดเนาะตัวน้อยสุดเอามาถามเจ้าชื่อหยังอะ
ชื่อหมวย
ชื่อมวยอายุจักปี
อัน7 ปี
7 ปี 7 ปี เฮียนสั้นปใดแล้ว
ป.2
ป2แล้วมื้อนี้จะมาเอาแบ่งแดงหรือแบ่งเขียว
แดงแดง
แบ่งแดงมันใจจักเปอร์เซ็นต์บัดนี้
100 1 ล้าน
100% 100นะโอ้ แต่ว่าเห็นผ่านมานี่ก็ 100% สองคนเลยเนาะ
ถ้ายัง
ไปเห็นแล้ว
เรียบแต่มันได้ที่ได้
อ่ะ
<laughs>
มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งคนสุดท้ายชุดว่าไผสิได้อะลองเบิ่งเลือกเอาเลยเอาอะไรก่อน
โกกันดีว่าโก คนโกกันดีว่า
ฮะ
ผ่าน
เบิ่งกันนะคะคือแบบ
ฮะโอ้เพิ่นบ่สมเลย
น้ำมัน
ขนาดนั่งอยู่นี่ยังน้ำลายแตกเลยเนาะบ่สมบ่สมบ่บ่สมเพิ่นว่าส่ายหัวอ้าเออผ่านไปหนึ่งอันที่สองยาวยังสู้ๆเพื่อแบ่งแดง ผิวสวยได้ได้อันมะเขือเทศนี่
ไว้แล้ว
อ่ะจิกกล้องด้วยว่าเราไม่ส้ม
บ่ชม
<laughs> เออบ่ส้มเพิ่นว่าเนาะอ่ะเพิ่นบ่ส้มแต่ว่าต่อไปจักเพิ่นสิผ่านได้บ่เนาะอ่ะเลือกเอาอื้อหือถึงขั้นตอนที่สามเลยเนาะเพิ่นก็ยังบ่มีวี่แววว่าจะส้มส้มบ่
ใช่ให้อื่นในมันลงเลยบอก
บ่ส้มเพิ่นบอกว่า
ใช่ให้อื่นในมันลงเลยบอกค่ะมา
บ่เอาในมันออกทิ่มเด้อในมันเด้อเออทิ่มโลดในมันน่ะเออว้าเพิ่นบ่ส้มเลยอ่ะ นี่ก็ยังส้มเนาะเดี๋ยวครั้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมาลองเบิ่งนำเขาเนาะว่าสิได้บ่ว่าเห็นแล้วก็ส้มว้าคนสุดท้ายนี่ร้อยร้อยคือร้อยจริงเลยเนาะบ่ได้ร้อยปลอม <laughs> จิกกล้องจิกกล้องด้วยว่าบ่ส้ม
บ่ชม
มาเอาแบ่งสียังมื้อนี้
สีเหลือง
สีแดงเพิ่นบอกว่าเนาะโอ้มารุ่นเนาะ
ใช้น้ำไหมคืออันไหน
มารุ่นนะ
เจ็บ
อ๋อเบิดอันนี้สาวสีบ่แม่นว่าเอาอันน้อยๆเนาะสี่ข้อเนาะแบบว่ามะขามอะเนาะบ่แม่นเอาสั้นๆ
แล้ว
ส้มบ่บ่ส้มเออคนแรกเลยเด้นี่ได้เงินสาวสีไปเนาะแบ่งสีแดงนี่เสียแล้วแบ่งแดงแบ่งหนึ่งนี่ปิวแล้วแบ่งหนึ่งเอาเดี๋ยว
มาขอบคุณนะไปขอบคุณแม่
มาต่อ อันนี้ให้โอกาสอีกหนึ่งรอบเด้อหนึ่งรอบเด้อ
บ่โดน
เออขาวสะอาดพูนะ
มันตาย
เดี๋ยว อันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอแก้โตเนาะ ເພິ່ນບອກວ່າເພິ່ນຂໍແກ້ໂຕ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິເລີ່ມຈາກອີ່ຫຍັງກ່ອນມື້ນີ້. ໝັ້ນໃຈສ່ຳໃດບັດນີ້ ຮອບສອງນີ້ ແກ້ໂຕໃໝ່ບໍ່?
100%.
ເພິ່ນບອກວ່າແກ້ໂຕໃໝ່ 100% ອີກແລ້ວເນາະ. ມາລອງເບິ່ງ ເລືອກເອົາເດີ. ເພິ່ນເອົາມະເຂືອເທດກ່ອນ.
ຄືໃຫຍ່ກວ່າເກົ່າວະ?
ຈິກກ້ອງດ້ວຍ. ເອົາ ເພື່ອນໆ ໃຫ້ກຳລັງໃຈດ້ວຍ.
ເອົາອີກແລ້ວ ເອົາອີກແລ້ວ.
ປ້າ ອັນນີ້ກໍ 100 ເນາະ.
ຂອງແທ້
ເປັນຈັ່ງໃດ? ໄປແລ້ວ. ຈັກໜ້ອຍກ່ອນເນາະ ຖ້າເພື່ອນມາກ່ອນ. ນ້ອງວິວ ອັນຊິຊະນະບໍ່?
ຊະນະ.
ເພິ່ນບອກວ່າຊະນະ ຈັກເປີເຊັນ?
1 ລ້ານເປີເຊັນ.
1 ລ້ານເປີເຊັນເພິ່ນວ່າເນາະ. ເອະ ເປັນຫຍັງຄືແພ້? ມັນເປັນຫຍັງແພ້? ເພາະຫຍັງ? ໝາກຫຍັງ?
ໝາກນາວມັນກິນບໍ່ໄດ້ ກາບມັນ
ກາບມັນກິນບໍ່ໄດ້ ມັນຝາດເນາະ ເພິ່ນວ່າ ແບບມັນຝາດໆເນາະ ແລ້ວກໍໝາກອີ່ຫຍັງອີກ?
ໝາກເລັ່ນ.
ໝາກເລັ່ນເນາະ. ລົດຊາດມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ແບບເລວໆ.
ເພິ່ນບອກວ່າມັນເລວໆເນາະ ແລ້ວກໍແບບລ່ຽນໆເນາະ. ມາຕໍ່ຄິວເດີ ລ່ຽນໆເນາະ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍວ່າ ອັນມື້ໜ້າ ອັນເພິ່ນບອກວ່າຈະແກ້ໂຕໃໝ່ເນາະ. ເຮົາກໍຈະປິດຄລິບກ່ອນເນາະ. ພົບກັນໃໝ່ໃນອັນຄລິບໜ້າເດີເນາະທຸກຄົນເນາະ. <laughs> ແຕ່ຊິກໍຈະປິດຄລິບກ່ອນເນາະ ດຽວຈະມີດຣາມາເນາະ.
ດຣາມາທີ່ໜ້າຂາວ.
ມາ ມາ ນ້ອງມິວ ເອົາປິດຄລິບມາ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຫຼິ້ນແບບມ່ວນໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ມ່ວນ
ໆ ມ່ວນແຮງ.
ບໍ່ໄດ້ດຣາມາຕິເນຍ. ມ່ວນໆເນາະ ເຮຮາ ສະໜຸກໆເດີ. ເກມກະຕິກາກໍຕ້ອງແບບ
ແມ່ນ ເປັນຕາຢາກຫຼິ້ນສົງການແຮງດຽວນີ້.
ໂອ້ ເພິ່ນບອກວ່າປະແປ້ງເປັນຕາຢາກຫຼິ້ນສົງການເລີຍ. <laughs> ແບບວ່າເຮົາກໍຫຼິ້ນມ່ວນໆເນາະ ແບບຕາມກະຕິກາເນາະ ກໍຈົບໄປແລ້ວເນາະ.
ດຽວຄລິບໜ້າກໍ
ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ຫາອັນອີ່ຫຍັງມາຫຼິ້ນອີກເນາະ ແບບຫຼິ້ນມ່ວນໆເນາະ. ຝາກອັນກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້
ກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຊີບ້ານສວນເນາະ.
ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊນຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ກົດຕິດຕາມນຳ.
ແມ່ນ.
ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນຕິງໆ ຈະໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປເລີຍເດີ ບາຍບາຍກ້ອງ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ເອົາລະຄັບພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໄປນຳຫົວໄປນຳເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍເພິ່ນນະ ຄົນໜຶ່ງກໍກິນບໍ່ໄດ້ເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຄົນໜຶ່ງກໍກິນໄດ້ເນາະ. ແບບວ່າເພິ່ນອີ່ຫຍັງວະ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນມີຄວາມຝັນແບບວ່າ 100% ນະ ແບບຫຍັງວະ 1000% ເພິ່ນວ່າ. ເອົາລະຄັບພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີຄັບ. ກໍຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງຊ່ອງຢູທູບບ່າວເອິກລາວໃຕ້ນຳເດີຄັບພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ ບ່າວເອິກຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.